แม่นี่ย้ายจากโรงพยาบาลค่ายสุรศักดิ์มนตรีนะแม่นะ ครับ มทบสามสอง อยู่ที่วัดตาขวาเป็นไรสงฆ์นครลำปาง
ขยับหน่อยเขาจะวัดความดัน
อืม
เดี๋ยววัดความดันหน่อยเนาะ
ใช้แหน่งหาปลาขาย
อยู่ด้วยกันเนี่ยเนาะ
อยู่ด้วยกัน
เออเดี๋ยว
ใช้แหน่งเอาปลาไปขาย
อันนี้อันนี้มีลูกมีหลานครับ
มีเจ้า
อาจารย์นะฮะขอบคุณครับอาจารย์อาจารย์อันนี้อาจารย์เอาอาจารย์เอาอาจารย์เชิญครับ
วาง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 ไทย นี่ได้มาแอวมาใจมาให้กำลังใจกันเนาะ
นี่ล้มล้มกลางถนนเลย
ล้มหน้าบ้านผม
แกล้มกลางถนนเลย
แล้วเป็นอย่างล้มจากมอเตอร์ไซค์นะไม่ใช่เดินล้มนะ เป็นอย่างนั้นเขาก็
เนี่ยถ่ายรูปตรงนี้ไป
นี่เลยนี่เลยถ่ายหน้าบ้านนี่สบาย
ถ่ายหน้าบ้านเลย ลงมาหลุมก็ได้ลงมาหลุม ลงมาลงมาหลุมก็ได้จ้ะ โอ้แม่จ้ะ
ชีพเนาะมีข้าวสารให้กับแม่เมาะ
ชิมไหมแม่ อันนี้ยกยกให้เปิ้ลให้คน
เก็บแบบนี้
พ่อเป็นเมตตา
ธนัดอย่างเวลาไปจ่อยวัดไปจ่อยอย่างเพิ่น
ช่วยนี่งานก็ช่วย
นี่นะจักสารได้แหละ
สารได้เก่งดอก